สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับ กับผมช่างพงษ์ เอ็มโมเดิร์นเฮาส์ วันนี้ขอนำเสนอบ้านสร้างเสร็จแบบบ้านเลขที่ ซี ที หกสี่ศูนย์หนึ่ง ก่อสร้างโดย หจก.เอ็มโมเดิร์นเฮาส์ สร้างที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับ หลังนี้ราคาตามสัญญาอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง ล้านบาท แต่ลูกค้ามีการปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมสรุปเบ็ดเสร็จจบที่ หนึ่งจุดสองหก ล้าน หรือว่า หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่น บาท ในสถานการณ์เศรษฐกิจวิกฤตของแพงกับบ้านพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ตารางเมตร สร้างจบในราคา หนึ่งจุดสองหก ราคานี้ต้องบอกว่าผู้รับเหมาบาดเจ็บเล็กน้อยครับ แบบบ้าน ซี ที หกสี่ศูนย์หนึ่ง เป็นแบบบ้านชั้นเดียวที่มีจุดเด่นเรื่องพื้นที่ใช้สอยที่ครบครันสำหรับทุกคนในครอบครัวครับ ประกอบไปด้วยห้องรับแขกที่ต่อเนื่องกับโถงรับประทานอาหาร และพิเศษสุดด้วยห้องนอนที่มีขนาดใหญ่ถึง สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ห้องนอนที่หนึ่ง มีห้องน้ำอยู่ในตัวครับ เหมาะกับเจ้าของบ้านที่ชอบความเป็นส่วนตัวเป็นอย่างมาก ห้องครัวที่มีขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไป เป็นครัวยุคใหม่ มีพื้นที่อยู่ติดกับโซนซักล้างที่มีหลังคาคลุมไว้สำหรับซักล้าง หรือว่าตากแห้งก็ยังได้ครับ หลังนี้ถึงแม้จะมีการปรับเปลี่ยนแบบเล็กน้อย แต่ก็ไม่ต่างจากแบบเดิมแบบต้นฉบับมากนัก ยังมีความสวยงาม ความอบอุ่น ความทันสมัย ในสไตล์ Contemporary ครับ และจุดเด่นที่เป็นไฮไลท์สำคัญอีกจุดหนึ่งก็คือพื้นที่จอดรถครับ สามารถจอดได้ถึง สอง คัน สำหรับท่านที่ยังไม่เคยได้ดูแบบต้นฉบับ ซี ที หกสี่ศูนย์หนึ่ง สามารถกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนี้เลย และสำหรับท่านที่กำลังมองหาแบบบ้าน ฝากหจก.เอ็มโมเดิร์นเฮาส์ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจท่านด้วยกันแล้วกันนะครับ สุดท้ายนี้อย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม กดถูกใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ